ผู้ทำการแทน หมายถึง ผู้เข้ารับทำการในหน้าที่ชั่วคราว ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตำแหน่งผู้รับผิดชอบราชการศาลนั้นว่างลงหรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ค่ะ
กรณีตำแหน่งผู้รับผิดชอบราชการศาลนั้นว่างลง หรือก็คือพ้นจากตำแหน่งนั้นๆ เช่น การตาย การเกษียณราชการ การลาออก หรือการถูกปลดออกค่ะ กรณีตำแหน่งผู้รับผิดชอบราชการศาลนั้นไม่อาจปฏิบัติราชการได้ เช่น การลาป่วย ลากิจ หรือไปราชการที่อื่น มาตรา 9 วรรค 1 นั้น ผู้รับผิดชอบราชการศาลในศาลจังหวัด คือ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด และผู้รับผิดชอบราชการศาลในศาลแขวง คือ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวง ซึ่งกำหนดให้มีศาลละหนึ่งคน โดยที่ตามมาตรานี้นั้นจะไม่มีรองผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด และไม่มีรองผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงค่ะ มาตรา 9 วรรค 2 เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งนั้นว่างลงหรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ก็จะกำหนดให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นเป็นผู้ทำการแทนโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องมีการแต่งตั้งก่อน และถ้าหากผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดไม่สามารถทำการแทนได้ ก็จะกำหนดให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับในศาลนั้นเป็นผู้ทำการแทน
ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุด หมายถึง ผู้พิพากษาที่ดำรงตำแหน่งก่อนจะเกษียณอายุ และดำรงอยู่ในตำแหน่งนั้นนานกว่าผู้อื่นค่ะ
มาตรา 9 วรรค 3 หากไม่มีผู้ทำการแทนตามมาตรา 9 วรรค 2 นั้น ประธานศาลฎีกาก็จะสั่งให้ผู้พิพากษาจากศาลอื่นนั้นมาเป็นผู้ทำการแทนค่ะ มาตรา 9 วรรค 4 นั้นเป็นข้อยกเว้นที่ห้ามไม่ให้ผู้พิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลเป็นผู้ทำการแทนค่ะ
ผู้พิพากษาอาวุโส หมายถึง ตำแหน่งผู้พิพากษาที่แต่งตั้งจากผู้พิพากษาที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ หรือที่มีอายุ 65 ปีบริบูรณ์ โดยมีวิธีแต่งตั้ง 2 วิธี คือ 1. วิธีสมัครใจ ใช้สำหรับผู้พิพากษาที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ที่สามารถขอตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสได้ 2. วิธีบังคับ ใช้สำหรับผู้พิพากษาที่มีอายุ 65 ปีบริบูรณ์ ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสจนกว่าจะพ้นจากราชการที่ผู้พิพากษาอาวุโสนั้นมีอายุ 70 ปีบริบูรณ์ค่ะ ผู้พิพากษาประจำศาล หมายถึง ผู้ช่วยผู้พิพากษาที่อบรมมาไม่น้อยกว่า 1 ปี และผลการอบรมนั้นเป็นไปตามมาตรฐาน เช่น มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบในหน้าที่ หรือประพฤติตนเหมาะสมค่ะ ตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 9 วรรค 4 นั้น ได้ห้ามผู้พิพากษาอาวุโสและผู้พิพากษาประจำศาลไว้ เนื่องจากข้อจำกัดในด้านคุณวุฒิและวัยวุฒิ ตัวอย่างเช่น ผู้พิพากษาประจำศาลนั้น เนื่องจากปฏิบัติงานได้เพียง 1 ปี จึงมีความอาวุโสและประสบการณ์ที่น้อย จึงถูกจำกัดอำนาจบางอย่าง ทำให้ไม่สามารถเป็นผู้ทำการแทนได้ค่ะ